โอ้ ยระวังระวังรอบพันหมดเลย ได้แล้วนะครับตัวเมียไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับทุกคน ใส่กั้งลงไปเลยครับแล้วก็คลุกเลย สวัสดีครับ FC ทุกคนผมตาเอ๊ะปากคลองนะครับ คลิปนี้กำลังจะไปกู้ลอบดักปูทะเลนะครับ ตอนนี้ประมาณ6 โมงเช้านะครับนี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ อากาศเย็นสบายครับ เดี๋ยวเช้านี้เราไปลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าเช้านี้จะได้ปูทะเล หรือว่าได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ เช้านี้เดี๋ยวไปกับโจนะครับ ไปกู้ลอบกัน2 คนนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับ ถึงลอบแล้วนะครับกำลังจะกู้นะครับ เช้านี้มากับโจนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้โจกู้นะครับ เพราะว่าผมปวดขานะครับ เดินไม่ค่อยไหวครับ ได้แล้วนะครับ ตัวแรกของเรานะครับ อาจจะไกลหน่อยนะครับ ตัวเมียครับตัวแรกของเรา แต่ไม่รู้ว่าจะมีไข่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านนะครับ ปูตัวแรกของเรานะครับ วันนี้ผมถือท้ายเรือนะครับ วันนี้ให้โจเป็นคนกู้นะครับ เพราะว่าผมไปเตะบอลมานะครับ แล้วก็เข่า บวมนะครับ เดินไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องมาถือท้ายเรือนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้โจกู้นะครับ โอ้ มาแล้วครับ ตัวที่สองของเรานะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ตัวเมียเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันที่บ้านนะครับ เช้านี้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูที่บ้านนะครับ โชว์ให้ดูเลย เดี๋ยวไปดูที่บ้านนะครับ ได้แล้วนะครับ ตัว ได้หมึกสายนะครับทุกคน ได้หมึกสายตัวหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ได้อีกแล้วหนึ่งตัวนะครับ ได้อีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน ได้ตัวเมียใหญ่ๆเลยนะครับเช้านี้เพราะว่าเราวางลึกหน่อยนะครับ ปูจะตัวใหญ่นะครับ ได้แล้วนะครับทุกคนหนึ่งตัว ปูตัวใหญ่ๆไซส์สวยๆเลยนะครับ เพราะว่าเราปล่อยลึกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านอีกทีนะครับ ว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แถวแรกของเราหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากู้อีกแถวหนึ่งนะครับ เราปล่อยไว้2แถวนะครับ ตรงนี้มีหินเลยวะนะ หมอกมันดับเลยอ่ะ โอ้ย ตัวหมดเลย ได้แล้วนะครับตัวเมียไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับทุกคน ตัวหนึ่งนี่ประมาณครึ่งกิโลเลยนะครับปูทะเลนะครับน้ำลึกนะครับ ปูทะเลอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน วันนี้พอได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันที่บ้านนะครับ ไม่รอไม่รอดหรอก ถ้าไม่มีก็แสดงว่าเรียบร้อยนะ เนี่ย รอยังไงอ่ะ ได้แล้วนะครับหนึ่งตัว กำลังกลับบ้านนะครับทุกคน กู้ลอบเสร็จแล้วนะครับใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันที่บ้านนะครับ ไม่มีอะ วางรอบ
กล่อง
กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับผลงานของเราเช้านี้นะครับ
กลิ่น
หลวงพ่อกลวยอ่ะไหนเอามาฝากองค์เห็นเอามา
กูลืมอีกที
ปูทะเล
เนี่ยซื้ออย่างเงี้ยอร่อยอย่างเงี้ย
ประมาณ 10กว่าตัวนะครับ
สองนิ้วสอง
นี่ครับ
เอาตัว โอ้ยสองดอง มีติ่งอ่ะมีติ่งอ่ะ ตามซื้อไปพัดกุ้งนะผัดปู ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
แล้วก็ หมึก สายนะครับอยู่ในเรือนะครับ2ตัวในรอบนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
แล้วก็ปูกระตอย แล้วก็ปูม้านะครับ นี่นะครับ
นี่กิโลหายไหมโจ ตัวเล็ก
บอกกันอย่างเงี้ยกี่โล เท่าไหร่มาเนี่ย
กิโลเท่าไรอะอย่างจู้เนี่ยอย่างใหญ่อะ
เออ
เมนูของเราในวันนี้นะครับ กั้งผ้านะครับ หรือผ้ากั้งนะครับ วัตถุดิบก็มีกั้ง ถั่วเค็ม แล้วก็ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ต้นหอม ผักชี แล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับ มะนาว แล้วก็ กระเทียม พริก ตำปนกันนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีครกก็สับเอาก็ได้นะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาล ผงชูรสครับ แล้วก็น้ำปลาครับ เดี๋ยวเรามาทำเลยนะครับ เมนูวันนี้ วิธีทำครับ ใส่พริก กับกระเทียมที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงไป น้ำมะนาวครับ กะเอานะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ หากใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่น้อยหน่อยนะครับ แล้วก็กะปริมาณเอาครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลนะครับ ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับ หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ครับ ผงชูรสนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ วันนี้แม่ครัวอยู่นะครับ แม่ครัวเป็นคนทำนะครับ เมื่อเช้าเราได้กั้งมานะครับ แต่เราไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่า กลับมาจากทะเลนะครับ ก็มีคนมาซื้อถึงบ้านเราเลยนะครับ มันก็เลยวุ่นๆนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ชิมครับ เพิ่มเค็มหน่อยนะครับ เติมน้ำปลาลงไป แม่ครัวไม่อยากออกกล้องนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายแม่ครัวนะครับ ใส่มะนาวเพิ่มลงไปอีกครับ กั้งผ้านะครับ หรือผ้ากั้งก็ได้นะครับ กั้งเราหามาเองนะครับ ตอนเช้านะครับ แต่เราไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่า กลับมาจากทะเลก็มีคนมาซื้อปูซื้อกั้งเราถึงบ้านเลยนะครับ มันก็เลยวุ่นๆนะครับ ใส่ตะไคร้ซอยนะครับ ผักชีแล้วก็ต้นหอมที่เราซอยไว้นะครับ ใส่หมดเลย ชิมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลุกรวมเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราเอากั้งลงไปคลุกเลยนะครับ ใส่กั้งลงไปเลยครับ แล้วก็คลุกเลย เพราะถ้าเราราดข้างบนมันจะ เครื่องปรุงมันจะไม่เข้าไปที่ตัวกั้งนะครับ เราก็คลุกเลยนะครับ ให้น้ำยำมัน ซึมเข้าไปที่ตัวกั้งนะครับ หอมมากครับ น่ากินมากครับทุกคน กั้งสดๆเลยนะครับ ที่เราหามาเองนะครับ เสร็จแล้วครับ ตักใส่จานเลย ก็เมนูง่ายๆนะครับ ทุกคนก็ทำได้นะครับ ลองไปทำกันได้นะครับ ถ้าเรามีเครื่องปรุงไม่ครบก็เรามีอะไรก็ใส่เท่านั้นแหละครับ ถ้าไม่ครบก็ใส่เท่าที่เรามีนะครับ แล้วก็นี่ครับโรย ถั่วเค็มกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วแล้วนะครับ ซื้อมาถุงละ5 บาทนะครับ ไม่ได้คั่วเองนะครับ โอเคเนาะ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับ โหทุกคนน้ำลายไหลเลย กางไข่ด้วยนะครับทุกคน มีไข่ด้วยครับ นี่ เดี๋ยวนะครับ ก็เม็ดมะม่วงหน่อยนะครับ มานี่นะครับทุกคน กินเลย เปรี้ยว เผ็ด เปรี้ยวหวานเผ็ด กั้งก็สดมาก กั้งไข่ด้วยนะครับอร่อยครับ อร่อยสุดๆเลยครับ คำนึงครับทุกคน กั้งสดมากๆนะครับ เพราะเราหาเองนะครับ คำหนึ่งครับ โอ้โห อร่อยมากครับ หากใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตาเอ๊ะปากคลองของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ อร่อยมากครับ